สุรศักดิ์พ่อเมืองลุ่มภู ปิดจ๊อบชุมชนท่องเที่ยว พลิกโฉม OTOP หนองบัวลำภู at ตาดไฮ เชื่อมโยงการท่องเที่ยวชุมชน ผู้ว่าหนองบัวลำภูฝากทิ้งท้ายว่า แม้ว่าโครงการในระยะนี้จะสิ้นสุดลง แต่การพัฒนาจะไม่หยุดนิ่ง จังหวัดหนองบัวลำภูจะยังคงเดินหน้าส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ชุมชน เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไป ณ บริเวณสะพานเชื่อมฮักตาดไฮ บ้านตาดไฮหมู่ที่ ห้า ตำบลโคกม่วง อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองบัวลำภู ได้จัดทำโครงการเพิ่มศักยภาพ และยกระดับมาตรฐานสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ชุมชน กิจกรรมหลัก ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพ และสร้างเครือข่ายผู้ประกอบการตลาด ผลิตภัณฑ์ในจังหวัดหนองบัวลำภู กิจกรรมย่อย พัฒนาคลัสเตอร์ผู้ประกอบการ OTOP เชื่อมโยงการท่องเที่ยวชุมชน ในหมู่บ้านถ้ำกลองเพล ตำบลโนนทัน อำเภอเมืองหนองบัวลำภู วัดพุทธบรรพต ถ้ำผาเจาะ ตำบลเทพคีรี อำเภอนาวัง บ้านสระแก้ว ตำบลดงสวรรค์ อำเภอนากลาง บ้านดอนปอ ตำบลหนองบัวใต้ อำเภอศรีบุญเรือง บ้านคลองเจริญ ตำบลบุญทัน อำเภอสุวรรณคูหา ตามลำดับชุมชนท่องเที่ยว ห้าสุข ห้าสร้างสรรค์ โดยได้รับเกียรติจากนายสุรศักดิ์อักษรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธานเปิดโครงการ ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายของโครงการ และยังได้กล่าวทิ้งท้ายว่า แม้ว่าโครงการในระยะนี้จะสิ้นสุดลง แต่การพัฒนาจะไม่หยุดนิ่ง จังหวัดหนองบัวลำภูจะยังคงเดินหน้าส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ชุมชน เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไป ในขณะที่นายดอกดินต้อมทอง พัฒนาการจังหวัดหนองบัวลำภู กล่าวเพิ่มเติมว่า โครงการดังกล่าว หวังพลิกโฉม OTOP หนองบัวลำภู at ตาดไฮ ซึ่งชุมชนท่องเที่ยวตาดไฮเป็นหนึ่งในหกชุมชนที่จัดขึ้นในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้เพื่อเชื่อมโยงการท่องเที่ยวชุมชน ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการในระดับอำเภอโนนสัง และผู้นำชุมชนตาดไฮ ซึ่งวันนี้เป็นการจัดกิจกรรมครั้งที่หก และเป็นจุดสุดท้าย ถือได้ว่าเป็นอีกกิจกรรมสำคัญของจังหวัดหนองบัวลำภูในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก ที่จะเป็นการเชื่อมโยงหัวใจชุมชน สินค้า ภูมิปัญญา และโอกาสทางเศรษฐกิจเข้าไว้ ด้วยกันอย่างแนบแน่น โดยภายในงานได้มีการจัดแสดงนิทรรศการผลิตภัณฑ์ OTOP กิจกรรมสาธิตและเวิร์กช็อปในแนวคิด ชิมช็อปแชะแชร์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว วิถีลุ่มภู การแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นถิ่น และกิจกรรมการเชื่อมโยงเครือข่ายผู้ประกอบการ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมงานได้สัมผัสและเรียนรู้เสน่ห์ของชุมชนหนองบัวลำภูอย่างลึกซึ้ง
และนี่คือการเปิดโครงการเพิ่มศักยภาพและยกระดับสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะ นะคะ เป็นการเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะ วันนี้ โอเค
ข้าว
โอ
อ๋อเบเกอร์ปลาส้มย้อม
้ ดอกดิน
โดยดอกที่ที่ผมถือนี่เป็นดอกดินนะครับ และคนถือก็คือดอกดินพัฒนาการจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
อ๋อ อ๋อเออ
อ่าดอกไม้ตัวนี้มันจะให้เฉดสี
เออ
อ่าโอ้นี่บอก <laughs> อ่าเฉดสีม่วงนะครับ
สีม่วง
อันนี้ก็ถือว่าเป็นทั้งข้าว ที่สามารถ เป็นสีสัน นะครับ เพื่อสุขภาพ
เอาไปทำเป็นเบเกอร์ครับ
ทำเป็นเบเกอร์ได้ อาหารคาวก็ได้ หวานก็ได้เนาะแม่เนาะ
อืม
ดอกดินนี้รู้สึกว่ามีคุณค่าขึ้นเยอะเลยนะครับวันนี้
โอเค เอ๊ะดอกดินทำไมมันหาหาหายากไหมดอกดินเนี่ยฮะ
ดอกดินหายากไหมครับ หายากเนาะ
เป็นยาง
คนชื่อดอกดินก็หายากอีกเลยนะครับ
มีมีคนเดียว
มีคนเดียวพนักงานจังหวัดนี่ในประเทศไทยมีชื่อดอกดินคนเดียวครับ
อาชีพของนักเรียนโรงเรียนตาดไฮบ้านแม่สามัคคีค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำผึ้งมะนาวนะคะ แล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ที่แปรรูปนะคะ เป็นฟรุตตี้ฮันนี่ฮาร์ทค่ะ ก็เป็นเครื่องดื่มสมุนไพรผสมน้ำผึ้งนะคะ เรียนเลยค่ะ แต่ละชั้นเรียนนะคะของเด็กๆนะคะ
อืม
ก็จะทำตามระดับชั้น
ครับผอ
ค่ะทุกห้องเรียนค่ะ เป็นหนึ่งโครงงานหนึ่งนวัตกรรมค่ะ
อืม ไปนำเสนอที่เขตไหมเมื่อกี้นี่
นำเสนอค่ะ เราได้โล่รางวัลมาด้วยนะคะ
แต่
ใช่ค่ะ
แก้วสามสิบบาทค่ะ
วิสาหกิจชุมชนแปรรูปปลาบ้าน
เอาเลยลูก
เชิญเลย
จากโรงเรียนตันทาบ้านแม่สามัคคีมีผลิตภัณฑ์ที่มานำเสนอก็คือน้ำผึ้งมะนาวแล้วก็น้ำคั้นนะคะ
ที่จะได้รับมอบเกียรติบัตรจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ
แล้วก็มีแบบใส่ขวดน้ำคั้นแบบใส่แก้วก็มีนะคะกระเทียมดองก็มีมีผักดองด้วยนะคะ
อืม
มีรวงผึ้งด้วยค่ะ เดี๋ยวเชิญชมผลิตภัณฑ์นะคะ
จ้ะ
รางวัลคือเกียรติบัตรของสถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ
บริษัทสร้างการดีค่ะ
อืม
ได้รองชนะเลิศอันดับที่สามนะคะ แล้วก็นำเสนอในส่วนของนวัตกรรมพัฒนาเกราะหลักสูตรท้องถิ่นสู่ซอฟต์พาวเวอร์นะคะ อันนี้เราได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งมาค่ะ แล้วก็ในเรื่องของโครงงานอาชีพด้วยค่ะ เป็นรวงผึ้งนะคะที่ตัดมาแล้วสามารถตักทานได้เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะเรามีลิปบาล์มนะคะ กินก่อนใจที่หลัง แบบเดิมจะเป็นตลับค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะ
มีผู้มาร่วมงานทั้งหัวหน้าส่วนแล้วก็
เราทำออกมาใหม่นะคะเป็นลิปบาล์มที่ สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะเป็นสีผึ้งนะคะ
ท่านผู้มีเกียรตินะคะที่มาร่วมงานนะคะขอ
ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ค่ะ
เมื่อมาถึงนะคะก็ยืนอยู่ที่ด้านหน้านะคะแล้วก็ขอเชิญลงทะเบียนที่ด้านซ้ายมือนะคะของ
แล้วก็มีทั้งแบบของคุณผู้ชายแบบ ในแบบเดิมแต่เพียงแค่ว่าเปลี่ยนใส่หลอดนะคะ เป็นแบบสีผึ้งในลักษณะแบบเดิมที่อยู่ในตลับ
เวทีนะคะ
แต่เปลี่ยนมาอยู่ในหลอดนะคะสำหรับคุณผู้ชายอันนี้ไม่เปลี่ยนสีนะคะ
อ๋อเป็นเป็นลิฟต์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะเป็นลิปค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะสีสหายค่ะสีสหายดองน้ำผึ้งนะคะ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นผักดองรวมนะคะ จะมีทั้งขิงกระเทียม แล้วก็แครอทแล้วก็หัวไชเท้านะคะ ดอง
โอ
ดองในน้ำผึ้งค่ะ แล้วก็จะมีอีกตัว
อืม
สุพัชรการแก้วสิงห์ภาพและข่าว ใบเฟิร์นศรีวิสุทธิชัย รายงานข่าวจากจังหวัดหนองบัวลำภู